Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนั้น ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอย เพราะ Fortuner ถือเป็นรถ เอส ยู วี ระดับตำนานของ Toyota ที่ครองใจคนไทยมาหลายปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับให้ Fortuner ก้าวไปอีกขั้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีความหรูหราและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการลุยทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม การออกแบบภายนอกของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก นั้นดูโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้นตามสไตล์รถ เอส ยู วี สมัยใหม่ ตัวรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว L ที่ดูล้ำยุคกระจังหน้าใหญ่แบบพรีเมียมลายโครเมียมเงาวับ เพิ่มความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง ด้านข้างตัวรถเส้นสายถูกปรับให้มีความโค้งมนและแข็งแรงมากขึ้น ส่วนด้านท้ายใช้ไฟท้ายดีไซน์เรียวยาวต่อเนื่องเข้ากับฝาท้าย มอบภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์โดยรวมของรถ ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความหรูหราระดับเดียวกับรถยุโรป วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นแบบ soft touch เกือบทั้งหมด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง แผงคอนโซลหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบายทั่วถึง อีกทั้งยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มบรรยากาศความหรูหราในช่วงกลางคืนได้อย่างลงตัว ในด้านเทคโนโลยี Fortuner ใหม่มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมด รวมถึงระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense ถูกอัปเกรดให้ทำงานได้แม่นยำกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย รวมถึงระบบตรวจจับจุดอับสายตาและเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับได้อย่างมาก ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีแรงม้าสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและฉับไว และรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามอง คือเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้สมรรถนะใกล้เคียงกันแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกพัฒนาใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น ทั้งในโหมดการขับบนถนนและออฟโรด มาพร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่ผู้ขับสามารถเลือกโหมดตามสภาพพื้นถนนได้ เช่นโคลนทรายหรือกรวดซึ่งช่วยให้ Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ลุยได้ทุกสภาพเส้นทางอย่างแท้จริง ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับจูนใหม่ โดยใช้ระบบช่วงล่างแบบ Dynamic Suspension Control ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มการทรงตัวขณะเข้าโค้งได้ดีขึ้น การขับขี่ในเมืองให้ความรู้สึกนุ่มนวล แต่เมื่อขับทางไกลหรือขึ้นเขาก็ยังมั่นคงและให้ความมั่นใจเต็มที่ พวงมาลัยไฟฟ้ามีการตอบสนองที่แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการความแม่นยำ เช่นการจอดหรือการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ด้านระบบความสะดวกสบายอื่นๆ โตโยต้าใส่ฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาเพียบเช่นระบบเปิดประตูและสตาร์ทรถแบบไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบแฮนด์ฟรีที่สามารถเปิดได้ด้วยการเตะเท้าใต้กันชนหลัง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพมุมสูงเสมือนจริงช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้น และยังมีระบบ Remote Engine Start ที่สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลเพื่อเปิดแอร์ล่วงหน้า เหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทยอย่างยิ่ง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อยุคดิจิทัล โดยมีแอปพลิเคชัน Toyota Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นปริมาณน้ำมันตำแหน่งรถและการแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุผิดปกติ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบต่างๆผ่านออนไลน์ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงสุดถึงราว สองจุดสอง ล้านบาทในรุ่นท็อปไฮบริด สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยีสมรรถนะและความหรูหราถือว่าคุ้ม